ดีค่ะ พาชมสวนอินทผลัมนะคะพี่น้อง สวยมาก นี่ค่ะ สวนอินทผลัม อันนี้พันธุ์สีแดง เดี๋ยวเราไปดูสี สีเหลืองกันนะคะพี่น้อง สวนเขาใหญ่นะ มีกี่ต้นก็ไม่รู้ คงจะร้อยกว่าต้นเนาะ แถวละสิบ แถวละสิบ แถวละสิบต้น นะพี่น้อง อันนี้สีเหลือง ลูกสีเหลือง เนี่ย เราจะพาดูลูกสีเหลืองอีกนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ สวยไหมคะ อินทผลัมของแท้ แมลงวันก็ชอบจังเนาะ ไม่น่าเขาถึงห่อสองชั้นสามชั้น นี่ค่ะ สวยไหมคะ ดกนะคะ ดก ต้นหนึ่งก็มีหลายพวงเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณสิบห้าพวงต้นเนี้ย พวงหนึ่งกี่บาทคิดดูพี่น้อง <laughs> เนี่ย อันนี้ก็ห่อห่อสองชั้นอย่างดีนะเนี่ย ห่อมุ้งแล้วก็ห่อกระดาษอีก อืม แมลงวันก็ยังมีอีก ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ